พี่น้องสิพาเขามาเบิงเขาแหย่ไข่มดแดง หาอยู่หากิน ตามบ้านเฮา โอ้ย ได้บ่น้อ เด็กน้อยก็มาแหย่ไข่มดแดงกับแม่ด้วยเว้ย มดแดงกัด
กัดด้วย
กัดบ่
กัดผมอะ
เบิง โอ้ โอ้ เหี่ย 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 เบิง
ใส่หัวอีกหน่อยอยู่
เบิง เบิง ให้ป้าเบิงแหน่ เออ พี่น้อง ช่วงนี้มันมีแม่เป้งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้อยู่ดอก มารถหยังล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
อะไรคือเอามาได้ไม้ยาวปะเนี่ย ทั้งคนทั้งไม้ <laughs> หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแหย่ไข่มดแดง อยู่นำสวนข่อยนี่ล่ะ เออ มดแดงสิกัดออกมา เว้ยเนาะ ให้แน่มื้อนี้บ่ฮ้อนซ้ำเมื่อวานเนาะ
ไปไกล
แม่ไข่มดแดงนำแม่ ปิดเทอม เด็กน้อย อยู่หลัง ขอบคุณที่รับชมนะคะ